ใช่เต็มหลัง โอ้
สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง น้องกอหญ้าชานนท์ Channel นะครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ทางอาบน้ำนะครับล้างเล่นน้ำนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ช่องทางกำลังใจนะครับ วันนี้ก็แดด จ้าๆเนาะครับวันนี้อากาศ แจ่มใสนะครับผม มาดูเขาไปไหนกันนะครับ สามเชือกเนาะ วาสนานะครับ กอหญ้าแล้วก็ แม่ยุ้ยนะครับผม ไปแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศ ทุกๆวันนะครับถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพาน้อง ช้างกับแม่ไปอาบน้ำนะครับทุกวันนะครับผมช่วง บ่ายๆนะครับ ตัวเล็กมาอย่างอีกสองนะครับ นู่นถุงทองนะครับ อันนั้นแม่ลงทองกับถุงทองนะครับกำลังเดินมา เตอะนะครับ เดินมาแล้วไปอาบน้ำเด้อไปอาบน้ำน้ำพี่ก็หยา
มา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 
ก็หยาก็จะถึงแล้ว
เร็วมาเร็วมาเร็ว ไปไปมามามาไปไปเดินไป มามามา
ก็หยาไปเลยแล้วครับ ก็หยาถึงแล้ว ฟ้าแห้งก็หยา ทูน วันนี้แดดจ้าเลยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเข้ามา คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นอีกช่องทางนะครับของกำลังใจนะครับ ช่องน้องกอหญ้าชานนท์ Channel นะครับ เป็นกำลังใจนะครับอีก ช่องทางนะครับ ฝากเพจน้องกอหญ้าณพังงาด้วยนะครับ
ไปไปไป ไปไปไป
โอ้ น่ากระจายเลย
อ่า
โอ้นอก
เฮ้ยเอาอยู่มึง
ลงไปเลิกๆได้ไปย่าง <laughs> ถุงทองไม่ยอมไปเลย อยู่ไกลอยู่อีก โอ้ท่านก็ยอกันอยู่นี่แหละ หาย อู้ น้ำกระจายเลย
ไปไปลงไป ไปไป ลงไปลูก
ไปแล้วครับ
ลงลงลง ลงลงลง ฮึบฮึบ ฮึบเออ เออ ค่อยค่อยเล่น
แดดจ้าเลยครับวันนี้แดดส่องฮ้อน
มันเรียกว่ายน้ำได้เลย
วันนี้แดดฮ้อนครับ
ลงมาน้ำลึกอยู่ด้วย ข้างล่างน้ำลึก
โอ้ทำแบบนี้ไป ค่อยๆเดินก็ดีเลย โอ้ย
ที่หวานที่หวานขัดปล่อยมักขี้หลังเขาเด้ มันจะมักขี้หลังเขา น้องที่บ้านมันขึ้นโคบมาเลยเออ สั่ง น้องที่ขึ้นขี้หลังด้วย
อ่า
สามารถหนึ่งเดือนเลย
ทอง เงินทอง
อากาศ 2 เดือนดีอยู่ เดือนคุณอาบน้ำดีอยู่แบบ
อ่ายุ้ย
โอ้ย
ยะ
นอนดี
อ่า มีแผนอยู่มีแผนเลย ใต้เต็มหลังเลย โอ้ โอ้คุณพ่อนะเอ้ยคุณพ่อ มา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 
ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย เดี๋ยวนั่งเขาเรียกออกเป็นยังไง โอ้ย
อ่า
ถอย
อ่าอ่า
ถอยไปอาบน้ำไป ถอย ถอย
เอาเอาเอา
เฮ้ย มาดิมา
คอยคอยคอยก็ได้ขึ้นก็ได้
เฮ้ยมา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 
ตอนจากขึ้นนะเอา
พอแล้วพอแล้วอิ่มแล้ว
ถ้าขึ้นก็ขึ้นตัว
มา
ค่อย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 
เฮ้ย
ค่อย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 
มานี่มานี่ไว้
ค่อยค่อยค่อย
จักรยานแทนขาดมึง
ค่อย
เอา
อย่าตะเลิดอย่าตะเลิด
เออจับไว้ เออเออได้เว้ยเออเบียร์เออเบียร์เลย
<laughs> จะวุ่นๆหน่อยนะครับ อาบน้ำเสร็จก็จะคึกๆนะครับ ประมาณนี้ หาวแห้ง พอดีเล่นน้ำเพิ่นไม่แห้งครับผม ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาทักทายครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ได้นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับ ก็ ติดตามเพจน้องกอหญ้าด้วยนะครับ น้องกอหญ้าพังงานะครับ แล้วก็เราก็จะมีการไลฟ์ขายอาหารนะครับ ช่วงประมาณ 11 โมงเนาะถึงบ่ายโมงเนี่ยครับ ช่วงนี้ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะครับ ก็จะเวลาประมาณนี้ ครับผม ถ้าวันไหนฝนตกก็เลื่อนนะครับ ตามสถานการณ์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ โอ้โหส้นเอื่อย ส้นแห้งใส่กอหญ้า ยังนี่ ขอเข้าลง บนระเบียเลยครับ ธรรมชาติตามสบายไปเลย ไปเลย น่ารักน่ารักไปเลย
เอาเอา
ไปแล้ว เบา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 ไปสิถือคน วาสนานี่สิเตลิดเลย น้อยๆนี่มึง นี่ก็แม่หลวงทองแม่หลวงทองตัวใหญ่ เป็นอยู่พี่เพิ่นใหญ่กว่าหมู่ อายุเยอะกว่าเพื่อนนะครับ อยู่นี่20 ปีได้นะครับ ประมาณ20 ปีนะ สร้างหลอดทองสร้าง ยังสิ
โอ้ย มานี่มาเลยมา ไล่ไปเลย
เอา
นี่
เตรียมตัวแล้ว ไปไปไปค่อยๆไป
ไปยางไปทางอาทิตย์
พอแล้วพอแล้วแหละพ่อหอมปากหอมคอ
พอแล้วพอแล้ว
ครับผม อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งได้แล้วแหละเนาะครับผม
มามา
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับ
มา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 ถอย
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องน้องกอหญ้าของเรานะครับผม ครับขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับพ่อ FC ทุกท่านนะครับ ครับผม ที่เมตตาน้องกอหญ้านะครับครอบครัวกอหญ้านะครับผม
เอา
<laughs> โอ้ ยังละวุ่นระเบียเลยเปล่า โอ้
มามาช่วยมาพอแล้วพอแล้วมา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 
รัดทางหนึ่งมาทางหนึ่งเนาะ
มาเด้อมาเด้อ ทองลบก่อนนะ กำลังมัน
ไปไปไป
มามาช่วยมามา มามา
เสียบแท้ยามมึง มัดใส่ในไป
กินเถื่อมาใจกินมัน มามามา
ไปแล้วนะครับผม
มามามา
ครับนี่ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อาบน้ำเสร็จก็ขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกวันนะครับผม ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งนะครับ ขอให้โชคดีโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้โชคดีมีความสุข ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ